สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม 2565 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
กันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับ เช่นเคยนะครับ
ครับ
เราก็จะนำหัวข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศมาฝากกันนะครับ วันนี้เป็นควันหลงกันต่อครับ เกี่ยวกับของพรีเมียร์ลีก เราจะรวมสถิติที่น่าสนใจทั้งซีซั่นมาให้ดูนะครับ เป็น 7 โคตรสถิติ ไม่ว่าจะเป็นพวกใครที่แบบจอมยิงคม จอมเซฟเหลือเชื่อ จอมเลี้ยงบอลพวกนี้ เดี๋ยวมีมาฝากแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ
อืม ถูกต้อง
แต่ว่าก่อนอื่นเราขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนั่นก็คือน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับ
ครับผมมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬานะครับจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างในมือโค้ชแอคขวดนี้แหละครับ
นี่เลย โหนี่ขนาดไฟครับ
มีการเปลี่ยนสีไฟข้างหลัง
ไฟมันไปเองของมัน
เฮ้ย
โอ้โห ขอคำว่าสีเขียว
สีเขียว มันพอดีเป๊ะเลยนะ
<chuckles>
จริงๆมันจะเปลี่ยนไประบบนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เออ นะครับแต่ว่าไม่ได้เขียวแค่เจ้าเดียวครับเพราะว่า KBank ของเราก็เขียวเหมือนกันนะฮะธนาคารกสิกรไทยนั่นเองสำหรับบริการบนมือถือ
ครับ
K Plus นะครับแอปพลิเคชันที่ให้คุณได้สะดวกสบายกับการจัดการธุรกรรมทางการเงินนะครับใครยังไม่มีบนมือถือโหลดมาใช้งานกันได้แล้วนะครับ
ครับ เริ่มเลยครับโค้ชแอค
มา ครับผมมาเริ่มกันที่สถิติอันแรกนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าสกู๊ปอันนี้แล้วก็ข้อมูลต่างๆนานาสถิติต่างๆนะครับ มาจาก The Athletic UK สื่อดังของอังกฤษนะ หัวข้อแรกครับ เรามาดูสถิตินี้ดีกว่านะฮะ ว่าทีมไหนครับที่มีการพัฒนาเรื่องแต้มเยอะที่สุด ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะ ระหว่างซีซั่นที่จบไปก็คือ 2021-22 กับซีซั่น 2020 กับ 21 นะครับ ความต่าง
ครับ
ทีมที่พัฒนาแต้มมากที่สุดนะ เราจะเห็นด้านบนเลยฮะ เห็นต้องดูตรงลิเวอร์พูลครับ เขาจะบอกว่าเป็น improve เยอะที่สุดเลยนะฮะ ก็คือหรือว่าปรับปรุงหรือว่าแต้มมากขึ้นเยอะที่สุด ที่ 23 แต้มเลยนะ จากปีก่อนหน้านั้น 2020-21 ที่ลิเวอร์พูลจบที่ 3 เนี่ยได้ 69 แต้ม มาปีนี้จบที่ 2 ครับ ได้ 92 แต้ม ได้รองแชมป์นะครับ ส่วนทีมที่อัปเกรดขึ้น เยอะเหมือนกัน แล้วก็รองลงมาเป็นอันดับที่ 2 ถ้าเท่าที่เราดูเนี่ย ก็จะเป็นไบรตันนะ อย่างที่เราก็พอจะเห็นว่าปีนี้ไบรตันดูฟอร์มจะดีกว่าปีก่อน
ครับ
เพิ่มขึ้นมา 10 แต้มเลย ส่วนสเปอร์ครับ ที่ปีนี้จบ top 4 ได้ เพิ่มแต้มเพิ่มจากปีก่อนมา 9 แต้ม ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่อันโตนิโอคอนเต้เข้ามาช่วยสเปอร์จริงๆนะครับ ส่วนที่ตรงกันข้ามฮะให้ดูแถบล่างๆนะครับอันนั้นคือการที่ทำแต้มหล่นจากปีก่อนเยอะที่สุดนะฮะ
อืม
ลีดเนี่ยจากปีก่อนหน้านี้เนี่ยได้59แต้มแต่มาซีซั่นที่เพิ่งจบไปเนี่ยเหลือเพียงแค่38แต้มรอดตกชั้นแบบหวุดหวิดอ่ะ
อืม
แต้มนี่ drop ลงไป ถึง21แต้มเลย เอเวอร์ตันเองก็
ครับ
drop เยอะเหมือนกัน drop ถึง20แต้มก็จะเห็นว่าพวกที่แต้ม drop เยอะๆเนี่ยโอ้โหยังโชคดีนะว่ามีรอดตกชั้นบ้าง รอดทั้งคู่เลยแหละทั้งเอเวอร์ตันและลีดนะเกือบไปเหมือนกัน
อืมเกือบไปถึงจะฟอร์ม drop ไปเยอะก็ตามส่วนของลิเวอร์พูลนี่เข้าใจได้นะว่าจริงๆคือคุณภาพของลิเวอร์พูลเขาสูงอยู่แล้วแต่ปีที่แล้วเป็นปีที่ลิเวอร์พูลก็เจอกับปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานเยอะโดยเฉพาะฟานไดค์ถูกเปล่าการที่ปีที่แล้วแต้มมันจะลดลงไปก็ไม่แปลกแต่ปีเนี้ยพอตัวหลักกลับมาสมบูรณ์แต้มก็กระฉูดขึ้นมาเป็นอันดับ2 ของลีกเลย
ครับ อืม ครับ
อืม
ส่วนแมนยูผมก็นั่นแหละครับตามภาพฮะลดลงไปเยอะมากปีนี้เป็นปีที่เก็บแต้มได้น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์บอลลีกเลย58แต้ม
ลดลงเหมือนกันนะ
อือฮึ
เท่านั้นก็ถือว่าเป็นปีที่ผลงานตกต่ำมากจริงๆนะครับ เนาะ
อืม
ครับ
อ่ะ มาที่หัวข้อถัดไปครับทีมไหนยืนหนึ่งเรื่องลูกตั้งเตะหรือว่า set piece นะครับทีมฟุตบอลที่ดีต้องนอกจากลูก
อืม
Open Play เก่งแล้วเนี่ยต้องเล่นลูกนิ่งให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับหัวข้อนี้ปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมแชมป์ทำประตูจากลูกนิ่งได้เยอะที่สุด 22 ลูกตามกราฟเลยนะครับที่แอตเลติกเขาจัดมาให้นี่คือจำนวนที่มากที่สุดตั้งแต่เป๊ป
ครับ
กวาร์ดิโอลาเข้ามาคุมทีมด้วยนะครับปีนี้พัฒนามากเรื่องของลูก set piece รองลงมาก็เป็นทีมรองแชมป์ครับลิเวอร์พูลนั่นเอง19ประตูดังนั้นก็ไม่แปลกเลยที่ทั้ง2ทีมเนี่ยแข็งแกร่งและก็แย่งแชมป์กันสนุกในฤดูกาลนี้นะครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์คืออันดับ3เนี่ยเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะฮะที่ทำได้เท่ากับอาร์เซนอลที่16ครั้งเบรนท์ฟอร์ดมีลูกเล่นหลากหลายนะครับทุ่มไกลตั้งเตะเตะมุมอันนี้เป็นทีเด็ดที่ทุกทีมต้องเจอมาแล้วเวลาที่ได้พบกับเบรนท์ฟอร์ดอันนี้ก็เป็นกราฟฝั่งดีนะครับใครอยู่บนสุดก็ดีไป
อืม
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นกราฟฝั่งที่เป็นขั้วตรงข้าม ป้องกันลูกตั้งเตะสำคัญนะครับแต่เอเวอร์ตันเนี่ยทำได้แย่มากเสียประตูจากลูกตั้งเตะ22ลูกนะครับรองลงมาเป็นเลสเตอร์20แล้วก็ลีดส์18นะครับเห็นได้เลยว่าทั้ง3ทีมเนี่ยผลงานย่ำแย่แค่ไหนในปีนี้นะครับเพราะว่าก็มีส่วนหนึ่งจากการเสียลูกตั้งเตะนั่นแหละส่วนทีมที่รับมือได้ดีที่สุดล่างสุดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เสียประตูจากลูกตั้งเตะแค่1ลูกเท่านั้นรองลงมาก็เป็นเชลซีเป็นวูฟแล้วก็แมนยูลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องบอกว่าซิตี้เรื่องของลูกกลางอากาศปีนี้มาดียืนหนึ่งจริงๆฮะต้องยอม
อืม
ครับ
อื้อฮือเสียแค่ลูกเดียวอันนี้คือโหดจัดประหลัดบอกเลยนะ
โอ้โห
<laughs>
เสียลูกเดียวแต่ทำได้ถึง22คือแบบทั้งเสียน้อยและทำเยอะสุดโอ้โห
ต้องให้
เขาเรียกว่าโหดจัดทั้ง Open Play และ Set Play
เออ
จริง
นะฮะส่วนอันนี้ขอ
เออ
ส่วนแมนยูเนี่ยผมว่าต้องพัฒนาคือในเรื่องของเสียลูกตั้งเตะก็เสียไม่เยอะนะแมนยูถ้าดูจากสถิติ ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิ
ใช่เสียไม่เยอะ
ใช่ใช่เสียไม่เยอะเสียไม่เยอะแต่ที่ต้องพัฒนาคือการทำประตูจาก
เสียไม่เยอะ
set piece มากกว่า
ใช่
อืม
สถิติยังค่อนข้างทำได้น้อย
คือ แมนยูช่วงหลังมาได้จากแบบเตะมุมอเล็กซ์เตลิสเปิดให้คนโหม่งเนี้ยมีบ้างลูก2ลูกแต่ในมุมของลูกตั้งเตะโดยรวมก็ยังต้องแก้ไขครับอย่างโค้ชอย่างเอริกดัมซี่ที่เป็นโค้ชที่จ้างขึ้นมาเพื่อ
อืม
ทำการลูกตั้งเตะโดน drop ลงไปเล่นไปเป็นโค้ชที่คอยคุมซ้อมเฉยๆแล้วอ่ะโดนลดบทบาทก็อาจจะเพราะว่าผลงานในการคุมทีมเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เดี๋ยวดูว่าเทนฮากเข้ามาจะปรับแก้ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
ครับ
ครับผมอ่ะสถิติข้อต่อไปครับข้อที่3ก็คือทีมไหนมีผู้เล่นเปลี่ยนหน้ากันทำประตูมากที่สุดนะครับสำหรับทีมที่เวียนหน้ากันทำประตูมากที่สุดเนี่ยนะเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็คือ Newcastle United ทำประตูกันไปถึง19คนแต่มันมีข้อแม้อย่างนึงครับก็คือแดนเบิร์นกับแมตต์ทาร์เก็ตเนี่ยอันนี้คือนับรวมตอนที่เขาอยู่กับทางไบรตันแล้วก็ทางแอสตันวิลล่าด้วยจึงเยอะที่สุดเรียกว่ามันเหมือนกับเหมารวม
อืม
2-3 ทีมนะครับ
ครับ
เท่ากับว่าสมมติถ้าไม่นับแดนเบิร์นกับแมตต์ทาร์เก็ตเนี่ยจะเท่ากับว่านิวคาสเซิลยิงกัน17คนเท่านั้นซึ่งมันก็จะเท่ากับลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันและหากนับเช่นนั้นนะครับถ้าเอาเฉพาะกับทีมเดียวเลยเนี่ยทางThe Athletic UK บอกว่าจะเป็นเชลซีครับที่นักเตะยิงเป็นจำนวนคนเยอะที่สุดก็คือ18คนนะครับจริงๆเชลซีควรจะเป็น17นะเท่ากับลิเวอร์พูลเท่ากับเอเวอร์ตันแต่ว่านัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยรอสบาร์คลีย์มาเซอร์ไพรส์ไง
<chuckles> ลงมาจับ <chuckles>
ได้ ก็เลย ขึ้นเป็น18เลย <laughs> ไม่งั้นก็จะ17แล้วนะครับรอสบาร์คลีย์ก็ลงมาจัดให้นะครับส่วนทีมที่แบบเวียนนายิงกันน้อยที่สุดหรือพูดง่ายๆก็คือแบบต้องพึ่งบางคนแบกตลอดทั้งซีซั่นเนี่ยก็จะมีวัตฟอร์ดนะ
เออ เออ
ยิงกันแค่9คนนอริชยิงกันแค่10คนนะครับแล้วก็มีคริสตัลพาเลซยิงกันแค่11คนซึ่ง2จาก3ทีมวัตฟอร์ดกับนอริชก็คือตกชั้นด้วย
อืม พวกคนเด่นๆของทีมข้างล่างก็จะเป็นพวกเอมานูเอลเดนิสวัตฟอร์ดนอริชก็จะเป็นปุกกี้
อืม
อืม
ส่วนพาเลสก็เป็นซาฮาที่ยิงไปเป็นหลักนะ10ประตู
ใช่ ใช่
ครับ
ใช่ครับ
โอเค ทีนี้มาดูกันที่อันที่4ครับสถิติอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันใครเป็นนายด่านจอมเซฟแบบคุณภาพนะ
อืม
ในขณะที่เอเดอร์ซอนโมราเอสนะครับกับอาริซงเบเกอร์เนี่ยได้ถุงมือทองคำร่วมกันก็ได้ clean sheet 20 clean sheet เท่ากันนะครับ
อือฮึ
แต่หากจะพูดถึงคุณภาพการเซฟแล้วว่าใครงานชุกใครเซฟลูกยากเยอะสุด ไม่ใช่2คนที่กล่าวมานะฮะไม่2คนนั้นไม่ใช่อันดับ1อันดับ1ครับเป็นโชเซ่ซาฮะผู้รักษาประตูชาวโปรตุเกสของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับจากกราฟิกตัวแรกที่เห็นเนี่ยนะฮะก็จะเห็นนะครับเป็นลูกกลมๆกลมๆเล็กๆกับกลมๆใหญ่ๆความต่างคือกลมๆใหญ่ๆคือโอกาสที่แบบโอ้โหเน่งๆแบบโอกาสเป็น high quality shot เลยอะนะคือลูกยากนั่นเองแล้วก็สีแดงกับสีดำความต่างคือสีแดงเนี่ยเข้ากับสีดำคือเซฟ
อืม
เราจะเห็นว่าโอ้โหโจเซ่ซาเซฟหลายหลายรูปแบบมากนี่เซฟเยอะมากแล้วก็
อืม
มีเซฟที่มันเป็นกลมๆใหญ่ๆเยอะด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเซฟแต่ลูกง่ายไง
อือฮึ
อันเนี้ยถือว่าสถิติมันออกมาดีมากนะครับ แล้วก็มาดูอีกอันนึงฮะ จะเห็นภาพชัดกว่าเป็นตารางเลย อันนี้เทียบกับคนอื่นๆเลยนะ โชเซ่ซานะครับ กราฟิกตัวที่2เห็นภาพชัด ช่องแรกนะครับ shot face นะครับ แสดงให้เห็นว่าซาในงานโคตรหนัก โดนคู่แข่งล่อเป้าหรือว่าส่องไปทั้งหมด 154 ครั้งอะ เยอะแบบ
อือฮึอือฮึ
เยอะมากๆครับ มี DKR ที่โดนล่อเป้าเยอะกว่า แต่ทีนี้เนี่ย
โอ้โฮ
ไอ <laughs> ช่องต่อมาฮะ ค่า XGOT หรือว่าค่าที่โอกาสที่คาดว่าน่าจะเสียประตูอะแบบ ที่ยิงตรงกรอบอะนะครับ
อืมๆ
คือจริงๆซาเขาบอกว่าควรจะต้องเสียอยู่คาดการอยู่ที่ 38.69 แต่เจ้าตัวเนี่ยเสียจริงๆอยู่ที่ 30 ลูกเท่านั้น แสดงว่า
อืม
มีส่วนที่เซฟได้ดี นะครับ ในช่องสีฟ้ารองสุดท้ายนะ 8.69
โอ้โฮ
แสดงว่ามีลูกเซฟลูกเวอร์
ลูกเวอร์
ลูกที่ควรเข้าแต่เซฟได้เนี่ย8ลูกเกือบ9ลูกเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ในช่องสุดท้ายมันก็เป็นอัตราการเซฟที่
อือฮึ
ต่อ1ลูกที่เสียเนี่ยมัน 1.3 อ่ะ คือคุณภาพการเซฟของเขา มันดีมากกว่าจะเสียลูกนึงมันใช้การเซฟที่เยอะเยอะมากกว่าคนอื่นอะไรแบบนี้
ครับ
อืมอือฮึ
นะครับ
เข้าใจ
แล้วก็อันดับ2เป็นอาริซงเบเกอร์ อันดับ3ก็เป็นดูราฟกา อันนี้ถ้าเอาดีสุดนะ ส่วนโซนล่างๆเนี่ยทีมงานดูโซนล่างๆ เมซิเย่นะฮะของลีดเนี่ยควรเซฟได้ถึง16ลูกนะ แล้วก็ฟอสเตอร์เนี่ย
เบนฟอสเตอร์
เบนฟอสเตอร์ในลบ11แล้วก็ทีมคูลบ9แสดงว่ามีหลายลูกที่ควรเซฟได้ แล้วก็อาจจะเซฟไม่ได้แบบงงๆนะ พวก3คนสุดท้ายเนี่ยติดลบเยอะมาก
อืม ครับ
อื้อฮือ ผมว่าถ้าเกิดดูจาก3อันสุดท้ายมันก็คือแก๊งหนีตกชั้น ถูกไหม
อืม
แต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดดูจากกราฟเนี่ยผมว่ามีอยู่2คนที่มาตรฐานตกนะก็คือเอดูอาร์เมนดี้ของเชลซี เพราะว่าอยู่อันดับ
อืม
อา
ตั้งเท่าไหร่อันดับ16เลยนะเมนดี้แล้วก็เอมิเลียโนมาร์ติเนสของวิลล่าที่ปีที่แล้วก็ท็อปมากแต่ปีนี้มาอยู่อันดับล่างๆเหมือนกันนะครับส่วน
อืม อืม
ก็จริง
ผมไปเจอมาอันนึงอีกอันนึงเขาบอกว่าเรื่องของการเซฟดวล1ต่อ1ดีที่สุดเนี่ยเป็นอาริซงเบเกอร์นะบวกประมาณ
อ่า
7-8 เลย1ต่อ1เนี่ยคืออาริซงเบอร์1ของลีก
อืม ใช่ ถ้านับแค่1 ต่อ 1เนาะแต่เราไม่แต่อันเนี้ยอันนี้คือรวมแบบว่าจะ1
อือฮึ รวมหมดรวมหมด
ต่อ 1หรือจะนอกกรอบหรือจะในกรอบมุมซ้ายมุมขวารวมหมด
อืม
ก็จะเป็นโจเซ่ซาที่งานชุกแล้วก็คุณภาพดีนะ
อืมๆ ครับ
ครับ
ซื้อมาคุ้มเลยนะ
อะ
แทนปาติซิโอใช่ไหมแล้วแบบ
ใช่
ใช่
โอ้โหผมว่าก็ลืมปาติซิโอได้เหมือนกันอะฟอร์มในของเขานะอืม
ของดีเลยนะครับอ่ะพูดถึงการเซฟแล้วก็มาพูดถึงการยิงประตูกันบ้างครับใครยิงคมที่สุดและก็ยิงได้สากที่สุดนะฮะในฤดูกาลที่ผ่านมานักเตะที่ใช้โอกาสได้เฉียบคมที่สุดนะครับย้ำว่าไม่นับจุดโทษนะครับคือคนนี้ครับเควินเดอบรอยโดยวัดจากประตูที่ยิงได้กับ expected goal เนี่ยหรือ
อืม
ตัวเลขที่คาดว่าจะได้นะครับเควินเดอบรอยยิงได้15ลูกจากโอกาสที่น่าจะได้จริงๆแค่ 6.3 ลูกเท่านั้นนะครับแปลว่ามีถึง
โอ้โห
8.7 ลูกที่ยิงแบบเกินคาดอ่ะยิงคมยิงแบบหักดิบสุดๆนะฮะเพิ่มมา
อืม
8.7 ลูกถือว่าเกินคาดสุดๆไปเลยรองลงมาก็เป็นซนฮึงมินครับคนนี้ก็ตัวคมอยู่แล้วของฝั่งสเปอร์ก็เป็นดาวซัลโวร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับยิงไปถึง23ลูกครับจาก expected goal แค่ 15.9 ก็มีถึง
อืม
7.1 ลูกที่คมเกินคาดโผล่ออกมานะครับ แล้วก็แน่นอนครับเมื่อมีคนที่คมกริบแล้วในกราฟตัวนี้ก็ต้องมีคนที่ยิงแบบสากสุดๆนะครับโอกาสเหน่งๆใช้เปลืองยิงไม่เข้าแบบนั้นน่ะก็ปรากฏว่ายืนหนึ่งเลยเป็นทางด้านของเอ็มบิโมของเบรนท์ฟอร์ดนะฮะอันนี้ไม่นับจุดโทษเหมือนกันนะครับยิงไปทั้งหมด3ลูกจากโอกาสจริงๆที่ควรจะได้เนี่ย
อืม
8.8 ลูกนะฮะเท่ากับ 5.8 ลูกเนี่ยหายไปกับอากาศนะครับยิงไม่เข้าไม่ได้ตามมาตรฐาน
<chuckles>
รองลงมาจะเป็นลากาเซตนะครับก็โอ้ต่ำลงไปเยอะเหมือนกันนะ 4.8 ลูกจากคนที่เคยคมมากๆลากาเซตฟอร์มตกนะฮะ โจชัวคิงครับหายไป 4.7 ลูกแล้วก็ชูอัลกันเซโลนี่คือ 4.1 ลูกแต่ผลงานโดยรวมค่อนข้างจะ peak นะฮะ แต่ที่น่าเซอร์ไพรส์คือแฮร์รี่เคนครับติดโผมาด้วยแย่เป็นอันดับที่6นะไม่น่าเชื่อแม้ว่าจะยิงได้13ลูกนะครับแต่ก็จริงๆก็ควรจะได้มากกว่านั้นคือ 16.6 ลูกก็ถือว่าทำประตูโอกาสสำคัญหายไป 3.6 ลูกด้วยกันครับ ก็ถือว่า
อืม
อืม
มีฟอร์มตกไปหลายคน
อันนี้ อันนี้เราต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่นับจุดโทษนะเดี๋ยวเผื่อแบบเราต้องย้ำทั้งหัวทั้งท้าย
ของแฮร์รี่เคนก็ไปชดเชยด้วยการที่ปีนี้แอสซิสต์ขั้นเทพอีกปีประมาณ2ปีแล้วนะที่แฮร์รี่เคนก็แอสซิสต์ขั้นเทพส่วนลากาเซตเนี่ยผมดูอาร์เซนอลบ่อยมันมีช่วงหนึ่งที่เขายืนเป็นตัวจริงยาวๆเลยก่อนจะเสียตำแหน่งให้เอ็ดดี้เอ็นคีเทียช่วงนั้นลากาเซตแม่งเล่นแบบเหมือนไม่ใช่
เออ
striker มันเล่นเหมือนเป็น false nine นะ คือแบบลงมาล้วงต่ำคอยชงบอลให้เพื่อนในขณะที่เอ็มบิลโมเนี่ยอันนี้คือไม่คมจริงครับสากจริงจนถึงขั้นที่ว่าโทมัสแฟรงค์ต้องเปลี่ยนตำแหน่งอ่ะจากกองหน้าเอาไปยืนเป็นปีกเป็นวิงแบ็กบ้างผมยิงสากมาก
อืม เออ
<chuckles>
ต้องเปลี่ยนตำแหน่ง
สถิติไม่ได้โกหกนะ
ไม่ได้โกหกครับไม่ได้โกหก
สถิติ สถิติมันเห็นกันอยู่
แต่
อืม
อันนี้ผมไม่มั่นใจพี่ทีมงานเอากราฟเมื่อกี้ขึ้นมาได้อีกไหมครับกราฟสีฟ้ากราฟที่ยิงได้ดีอ่ะ
คมยิงคม
คือ
อ่ะเดี๋ยวให้ขึ้นมา
เจมี่วาร์ดี้นี่คือแบบดู นี่ฮะ
อืม
15ประตูนะควรจะได้แค่ 9.9 แต่ยิงเพิ่มมาอีก 5ประตูกว่าๆนี่คือแบบความคมแกไม่หายนะแม้ว่าจะอายุเยอะขนาดไหนก็ตามแม้ว่าทีมจะฟอร์มตกขนาดไหนก็ตามโคตรคมต้องให้
<chuckles> จริง ครับ อืม
อืม
ไปดูอันต่อไปครับ
ส่วนใหญ่เป็นพวกที่แบบตีนหนักหรือไม่ก็มีเทคนิคการยิงดีนะเท่าที่เปิดดูหน้าแรกเนี่ย
อืม
อืม
ครับ
ถูกครับ
อ่ะ
อันต่อไปนี่เขาเรียกว่าจอมเป็นเจ้ามือนะครับ
ฮะ
ใครเลี้ยงเก่งสุด
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
โคลาเลี้ยง
เอาเหรอโอเคโอเคจอมเลี้ยงนะครับจอมเลี้ยงเนี่ยปีนี้ก็คงเดาไม่ยากครับคนที่แบบสับเก่งสุดเนี่ยโอ้โหอันดับหนึ่งนักเตะที่พยายามเลี้ยงมากที่สุดก็คืออเลงแซงแม็กซิแมงของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ เกมหนึ่งพยายามเลี้ยงนะ 7.6 ครั้งสำเร็จนะ 4.6 ครั้งต่อเกมให้คิดแบบนี้นะพยายาม 7.6 แต่ผ่านเนี่ย 4.6 ซึ่งถ้านับคนที่เลี้ยงผ่านสำเร็จมากกว่านะครับมีอีกคนนึงก็คืออาดามาตราโอเร่อาดามาตราโอเร่เนี่ย
ครับ
การพยายามเลี้ยงต่อเกมไม่เท่ากับแม็กซิแมงแต่เลี้ยงผ่านต่อเกมเยอะกว่านะช่วงที่เขายังอยู่กับวูฟก่อนไปบาร์ซ่า
ครับ
คือเลี้ยงผ่านนัดละ 5.1 ครั้งคือแบบโหดจัดประหลัดบอกมากนะครับแล้วทาง
โอ้โห
The Athletic UK เขามีลงลึกไปมากกว่านั้นด้วยนะให้ดูพวกแก๊งชอบแตะหลอดดาร์กนะฮะหรือว่านัทเมกนั่นเองนัทเมกนะก็คือการแตะลอดขานะครับคนที่เป็นอันดับหนึ่งคือเอ็มมานูเอลเดนิสนะครับของวัตฟอร์ด 21 ครั้งรองลงมาเป็นราฟินยากับเจดอนซานโช15
อา อืม
ครั้งเดนิสนี่ผมว่า
เออ
มีทีมรอสอยอ่ะเพราะว่าทีมตกชั้นนะถูกไหม
ใช่
อย่างถามการโตน่านี่15ครั้งของซานโชเนี่ยก็ การโตน่าก็รู้สึกว่าสถิติสอดคล้องไหม นะเท่าที่ดูชอบหลอดดาร์กป่ะ
ก็ ใช่ใช่ซานโชเป็นคนที่สไตล์คล่องอยู่แล้วคือไม่ใช่กระชากแบบแตะแล้วหายอ่ะคือจะเป็นไปดุยๆมากกว่าก็แตะล่อแตะเลี้ยงหนีอะไรเงี้ยแต่
อืม
อืม
ซึ่งซานโชมันมีช่วงหนึ่งที่แบบแกจะ peak ๆหน่อยก็คือช่วงต้นปีที่ผ่านมาช่วงนั้นอาจจะมีตัวเลขที่เยอะนิดนึง
อืม
มกรากุมภานะ
ใช่
อืม
ทีนี้สถิติสุดท้ายนะครับที่เอามาฝากกันทีมไหนมีการเปลี่ยนทีมหรือว่า rotation 11 ตัวจริง มากที่สุดนะครับจากสถิติกราฟิกที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้นะครับเราก็จะมองเห็นว่าโซนด้านล่างนะให้โฟกัสไปที่โซนด้านล่างก่อนด้านล่างนั่นคือทีมที่ หมุนเวียนเปลี่ยนทีมมากที่สุด อันดับหนึ่งครับก็คือเชลซีของปีเตอร์โบ๊ทครับเปลี่ยน line up ตัวจริงไปมาเนี่ยทั้งซีซั่น38นัด129คนนะฮะโหเปลี่ยนเยอะมากแล้วก็เฉลี่ยเนี่ยเปลี่ยนทีมเกมละ
อืม
3.4 คนเลยทีเดียวและที่สำคัญครับเชลซีคือทีมเดียวนะครับที่ ไม่มีเกมไหนที่ไม่เปลี่ยนตัวเลยฮะไอช่องสุดท้ายที่เป็นเลข0นะฮะทีมอื่นเขาอาจจะมีบางนัดที่ใช้ชุดเดิมซ้ำมั่งแต่อันนี้เราก็ไม่ได้สังเกตนะแต่เชลซีเขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างน้อยต้องมีเปลี่ยนนะแต่ละนัดนะฮะส่วนพวกที่
อืม
อืม
เปลี่ยนเยอะเหมือนกันแล้วก็รองลงมาก็มีพวกลิเวอร์พูลไบรตันเลสเตอร์แมนซิตี้แมนยูอะไรพวกนี้ สังเกตว่ากลุ่มทีมเหล่านี้อาจจะมีหลายเรื่องทั้งเรื่องของการเล่นหลากหลายรายการก็ต้องเปลี่ยนตัวไงเปลี่ยนทีมบ้างเพราะว่าต้อง rotation หรืออาจจะ มีอาการบาดเจ็บเล่นงานด้วยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งส่วนแก๊งที่ตรงข้ามคือแก๊งโซนบนฮะ แก๊งโซนบนเนี่ย คือพวกที่เปลี่ยนน้อยมากๆในซีซั่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นพวกเวสต์แฮมอาร์เซนอลสเปอร์พวกนี้นะครับเฉลี่ยแล้วเปลี่ยน line up แค่นัดละ 1.6 คนถึง 1.8 แถวๆเนี้ยนะครับแล้วก็
อืม
มี 7 ถึง 8 ถึง 9 นัดเลยที่แบบว่าเห็นไหมฮะ unchanged line up อ่ะคือแบบใช้ชุดเดิมด้วยที่ไม่เปลี่ยนอ่ะ
อืม
เรียกได้ว่าอันนี้เป็นทีมที่เน้นแบบ
เออ
11 ตัวจริงชุดเดิมนะฮะ
อืม
ผมให้คำตอบได้ว่าทำไมเชลซีเปลี่ยนเยอะนะฮะ <chuckles> เอ้ยทำไมเชลซีไม่เปลี่ยน ไม่ใช่ใช้ก็เชลซีทำไมถึง rotation เยอะใช้คำนี้แล้วกันคือแบบ
อ่า
อะฮะ
ว่า 38นัดรายชื่อ11ตัวจริงไม่ซ้ำกันเลย
ใช่ใช่
เหตุผลแรกก็คือตัวเจ็บ ค่อนข้างบ่อย
อืม
เดี๋ยววิงแบ็กเจ็บ เดี๋ยวเซนเตอร์เจ็บ เดี๋ยวกองกลางเจ็บ เหตุผลข้อที่2คือเชลซีเป็นทีมที่หาตัวรุกตัวจริงเซตตัวจริงที่ลงตัวไม่ได้
อืม
คือพูดได้ไม่เต็มปากว่าใครคือแบบตัวจริงตลอดกาลอาจจะมีแค่เมสันเมาส์คนเดียวที่แบบถ้าเกิดไม่เจ็บไม่ป่วยก็คือลง ที่เหลือเดี๋ยวผัดกันบ้างลูกากูฮาแวส ซีเยกพูลิซิกโอดอยคือมันสลับสับเปลี่ยนกันไปหมดครับ2เหตุผลเจ็บก็ส่วนหนึ่งแต่ตัวรุกเชลซีฟอร์มไม่ดีก็ส่วนหนึ่งทำให้ทูเคิลต้องเปลี่ยน
อืม
line up บ่อยๆด้วย
อืม นะครับอันนี้ก็เป็น
นั่นนะครับ
ครับผม
7 สถิติจริงๆ Athletic UK เขามีโอ้เป็น10เลยนะแต่ว่าถ้าเอามาหมดนั่นเนี่ยมันก็จะเยอะเกินไปแล้วเราก็เลยคัดมาให้เอาอันที่แบบคิดว่าน่าสนใจจริงๆ7อันนะ
อืม
ใช่ครับ
ครับผม
นี่คือสถิติที่นำมาฝากในวันนี้นะครับก่อนจะไปเราขอบคุณผู้สนับสนุนเราอีกครั้งหนึ่งครับเริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ
สีเขียวอีกแล้ว
คอบอลคอช้างคอเดียวกันครับขวดนี้โค้ชแอคดื่มโชว์ แล้วก็รวมไปถึงทางด้านของธนาคารกสิกรไทยนะครับ KBank ของเรานั่นเองที่มาพร้อมกับบริการบนมือถือครับ K Plus Application ที่ให้คุณได้สะดวกสบายกับการใช้งานเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินนะครับก็โหลดฟรีอย่าลืมโหลดมาใช้กันนะครับ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน
ครับ
Siamsport ด้วยนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามช่วงนี้เรา3คนและทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ